สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Toyota Wish รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมพาชมสีรอบๆคันก่อนนะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคันแล้วนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งาน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Q นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ทำปลายท่อออกสองท่อนะครับ ออกจริงนะครับ แม็กใส่แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่งแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เข้ารูปนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ คนนั่งนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็ก แล้วก็ฝั่งคนนั่งก็แอร์แบ็กนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างครับ นี่ครับ เบาะสวยเลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นั่นแบบเบาะแถวสามนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ นี่นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตเดิมเลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับไปเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยครับ ตัวนี้นะครับมี โอ บี ดี ทู ให้มาติดมาหนึ่งตัวนะครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ โอ บี ดี ทู ทำงานได้ปกตินะครับ เพราะว่าวิทย์ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีตัววัดความร้อนนะครับ เราดูผ่าน โอ บี ดี ทู ได้นะครับ ว่าความร้อนเนี่ยกี่องศานะครับ ความเร็วรอบ อย่างอื่นก็ดูได้หมดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่ครับ ใส่โช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องเครื่อง มีค้ำโช้คนะครับ ตัวหนึ่ง ท่อเป็นเปลี่ยนเป็นซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำดันนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ คันหน้าเดิมนะครับ คันหน้าเดิมโรงงาน รถสวยมากนะครับคันนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ